อะตุ๊คนอะบ้างถั่วเขาโจถั่วล้เขาทีเวลาถั่วล้อเขดอถั่วขี้ปลาเลยสุดยอดว่าการทายอะไรบ้านบัดถั่วก็เล่นอะโมอ๋อมันไม่ต้องถั่วหมอไม่ใช่ก็อมันไม่ต้องถั่วเรื่องรวยอะเร่อถั่วสักไรเงินบุญทายอะไรเรวยอ๋อนี่อ่ะตุ๊คนนี้บีบัวบีบัวธรรมดาเนาะอบีบัวทีบีบัวที เดี S <S ๋ยวรอเนี่ยทุกคนนี่โอ้ขึ้หันนีดทดททุดดทุดมมันมันละสัเดยวอาขรมาแก่ตนมันละ่เะยวมันละสเดอ่ะโอเคทุกคนนี่บ๊บมามาจืดใส่อะมามาจืดใส่นเวลาอาทุ่อหน่ยสัคั้งนี่เทน่ยนี่ทุกคนเดยาเดียทุกคนเดยจมาละซสมาละใส่โมรุกใคมันนอนไ้เจบแบบเบียจลยมันนอน้เจครบวยบ๊วยสเกตการ์ด บิบูบิบูดีจะไรสิขเลยวันแรคิดครูหรอสะนี่บิบูดิทีวิดาแลแล้วได้ลนี่ทิ้ดถันเน่มวยขับมาทิ้ดเราอัเจอัเจช่วยช่วยจะซื้อกับบ้าเนาะท้าบ้านซื้อวะอ๋อบามาช่วยหลับบ้าเนอะเออบามาทิ้ดถันเน่ช่วยเลิกหลับบ้าอืมท้าบ้านคลื่อนเลยอ๋อก็บามาช่วยเลหลับบ้านนะท้าบได้ซอีกขัเดียวเรทีนี่บิบูริทีบิบูดิทีเตลอ mà đã lên nhà bà đó, lên chơi bà đó, muốn khỏi bà mà lên chơi bà, chị bà vì mà lên chơi bà, bà lên là cái đi xem cái đi mà, khai chỗ lại luôn rồi, nè, ta khai, A, okay. ta khai, là khai, khi, sơ, เจคือแค่เลยคือบแต่แค่บวะมาณเน่ดิโชลไอคันเน่โมระแค่ปกอบดเละัตรทาคอที่เอเละนาตบิคอ๋อนอตบิอไอคันเนปมาณนอทัอนอทีพีอีอคันนอตบิอพีอีคันนน่วิดอระไโมระค่ประกอบได้เจอแหละอคันแน่โบนี่แนโบ อีคาปรกอจะลำมอตาิบคอีแคตาติบิโคาทัูทัูอี่หนอาติบินอาติบ <Nice ิจิ้มมอตทอยะอ๋อตาทอลอีแค่ตาทอลอีแคานอตบิคอแนแนบี ನೆಕ್ಲೂ ನೇಕ್ಳು ನದಿ ಬಿಕ್ಳು ಕ್ಲೂ ವಿಡ လာမထလာລະခေ2 4 6ခືဗောတခဲမွတမာနတ်တီဘီခོ་ဗာနိထလာဇဲဗောစဲဂျေနတ်တီဘီခိုခါရခြိရိနိနတ်တီဘီခိုဂျေဗတ်တာမာဝါစဲလာမိုနိတာဗောနဲဗတ်မာဗတ်နိညဲခြိဗာမဲအိနိမာကလောဂျိမာခြေအောအာကောအာ นาติบีคอใครเน่นนป้าจมุกป้าจมาบเลอนีดคลลันเราค่คอาบ้ามาก่อค่ะเอมูลค่ะอปกรจะได้แซ่น่อหรอกรูว่ะทอลตัดทอลนาติบีคอแน่แน่กรู ไคเล่นอะไรเกี่วเหมอเล่นอกีวเรเล่นอะรเกีวเเๆๆแรแบบราาทีทัดทีแบบราทัทีทาปาทีลัปา้ที ทำไมในชาแนลาแนลเลยไม่ตัดหรอแ้่แบบไม่ตัดทำไมมันน่ารักไม่ชอบไม่เอาไม่ตัดไม่ไม่จะไม่ตัดไม่มีวันไม่มีวันจีเบ้นในชาแนลใช่เดรอที่ผ่านมาจอร์นแกนและแค่จะไปดูชิปแม่เหรตอนนี้มีูุทธกตามเพิ่มมาเออบมามาได้ทีบะ ခဲရမ Get ီကခေါ်ရတယ်ခ oh okay. well, no. ါကြတ uh ိလားမခူတာကြီးရတယ်ထဲန်ဘော်လိုက်လုခိုးနဲ့ဒီခေါ်နေနေပဲကုနေကလုနေကလုနဲ့ဒီဒီခိုးဘရမူရခိုင်ပကကုမြက်ကထားခါနေဒါခွာခ oyan တမခွာခ oyan ထားခါချက်အခေါ်အခေါ်နေနေဟုတ်ခဲမိုဒီနီလားလေ นี่ดาดาทอรล่ะไอ้ตาทอตาทอใครอันนี้ข้าดาทัยไอ้ข้าตาทอลอ่ไปแต่ละข <teachers> nah. ้อที่หมอตาทอโร่ขอที่ตาทอโรขอที่แล้วตาทอโอโคอดีโอเคมอบ้านน่ไปเลบ้นเลยโอ้ตาน่นี่ยจินต์สุดละสด อตโตโคนรค่ะตัดทอลอตโตคตค่ะในรังตแล้วตัดทอลตัดทลวินนอบีคอนอนจะบีคอวินแน,น่แน่าาวิดอกแต่แคอจะอักประกอเลมน่แนโกรมหมอปฏิละุดอะไมประกอจะอะไรกรุนแน่กนแน่หละตาา่แคอ เนบอ๋อเนบตะไครเนบวปดนะตะบีโคดกลูมอโอลาเบลตะขาคี้าเซคาได้อีันดานขันนากสิน่ะเน